ถ้าน้องๆอยากติด Triam Udom ก็ถือว่ามาถูกที่แล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆ และท่านผู้ปกครองเข้าสู่งาน
Triam Udom Online Open House สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
และตอนนี้เนี่ยทุกๆคนก็กำลังอยู่ในช่วงของการสัมภาษณ์รุ่นพี่จากสายศิลป์เกาหลีค่ะ
และวันนี้นะคะก็อยู่กับพวกเราสองคนค่ะ ดิฉัน ริต้า นางสาวสวิตาพีรวัฒนาโชติ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ แผนการเรียนภาษา ภาษาฝรั่งเศส ห้อง หกสิบหก ค่ะ
และโมกนะคะ นางสาวร้อยแก้วเปลี่ยนบำรุง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ แผนการเรียนภาษา ภาษาสเปน ห้อง สี่สี่สี่ ค่ะ
และในช่วงนี้ถือว่าพิเศษมากๆเลยโมกเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเราจะมาเป็นพิธีกรในช่วงนี้ค่ะ
ยังไง ใช่แล้วค่ะริต้า แล้วตอนนี้นะเราก็กำลังอยู่ในวันที่ สอง แล้วเนาะของงานเตรียมอุดมออนไลน์
ใช่
Open House ของเรา ซึ่งก็ถือว่าแบบเมื่อวานเนี่ยกิจกรรมต่างๆ ก็น่าประทับใจมากๆเลย โมกับริต้าเนี่ยก็เป็นทางพิธีกรแล้วก็เป็นทางผู้ชม ขอบอกเลยว่านึกถึงตัวเองตอนม สาม เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยแม้ว่าจะสนุกมากๆ แต่บอกเลยค่ะ รับประกันเลยว่าวันเนี้ยสนุกไม่แพ้เมื่อวานเลยค่ะ แบบว่าวันนี้เนี่ยสนุกแบบว่าคูณสิบคูณร้อยคูณล้านเลย
อ่าขนาดนั้นเลย
ใช่เลยค่ะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยก็มีการแสดงนะคะจากชมรม English Drama ค่ะ ซึ่งมาในชื่อโชว์ Sincerely Yours Highlight ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าน้องๆ คนไหนเนาะแบบประทับใจในการแสดงของพี่ๆ หรือว่าประทับใจในกิจกรรมต่างๆ ในงานของเราวันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะลงโซเชียลนะคะ แล้วก็ติด แฮชแท็ก เตรียม โอ พี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด
และ แฮชแท็ก Triam Udom Online Open House สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ ซึ่งทั้งสองแฮชแท็กเนี้ยเราก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆ เนี่ยให้มาร่วมกันแชร์ความประทับใจ แล้วก็ชวนเพื่อนมาดูพวกเรากันเยอะๆนะ
อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ ค่ะก็บอกเลยว่ามาถึงช่วงที่พิเศษของเราดีกว่าค่ะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราจะมาสัมภาษณ์สายการเรียนศิลป์เกาหลีค่ะโม
อ่า
ซึ่งสายการเรียนศิลป์เกาหลีของเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสายการเรียนเลยที่ได้รับความนิยมและก็โดดเด่นมากๆ สายการเรียนศิลป์เกาหลีเนี่ยก็โดดเด่นทางด้านซีรีส์อาหารแล้วก็เคป๊อปค่ะ
ซีรีส์ อ่า อ่า ก็คือถือว่าแบบ mass มากๆเลยเนาะ
ใช
แล้วก็ริต้าสายการเรียนศิลป์เกาหลีของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสายการเรียนน้องใหม่ด้วยนะคะ
่
ในโรงเรียน Triam Udom เพราะว่าในรุ่น ที ยู แปดสาม เนี่ยก็เป็นสายเกาหลีรุ่นที่ สี่ ค่ะ แต่ถึงแม้นะคะว่าสายการเรียนนี้เนี่ยจะเป็นสายการเรียนน้องใหม่ แต่โมกับริต้าเนี่ยก็ขอรับประกันเลยค่ะว่าความสนุกสนานภายในสายการเรียนศิลป์เกาหลีเนี่ยไม่แพ้สายการเรียนอื่นอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่เลยค่ะโม พูดขนาดนี้แล้วเนี่ยน้องๆคงอยากจะเจอพี่ๆกันแล้ว แต่บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวเรามาแบบว่าแนะนำถึงผลงานของพี่ๆกันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ
พี่คนแรกของเรานะคะก็เป็นพี่มสี่ค่ะ นางสาวจัสมินซูหรือว่าพี่จัสมินนั่นเองค่ะ พี่จัสมินของเราเนี่ยก็เก่งมากๆเลยค่ะ สอบเข้ามาได้อันดับหกเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนพี่คนที่สองนะคะ เป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า นางสาวภูริชยาพิศวงหรือว่าพี่ปลายฟ้าค่ะ ซึ่งพี่ปลายฟ้าเนี่ยก็สอบเข้ามาได้อันดับที่ สอง ในรุ่น ที ยู แปดสอง สอบระดับภาษาเกาหลีโทปิกได้ถึงระดับ หก แล้วด้วยค่ะ
และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ตอนมสี่เนี่ยพี่ปลายฟ้าของเราเนี่ยก็ได้คะแนนภาษาเกาหลีนะคะ สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของระดับระดับชั้นเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เนี่ยพี่ๆทั้งสองคนก็มาอยู่กับเราแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ๆหน่อยค่ เย้เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆตื่นเต้น
เย
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้ได้มา
ไหมเอ่ย
อ่า
สัมภาษณ์ให้น้องๆฟังเนาะ
ค่ะก็แน่นอนว่าเป็นสายศิลป์เกาหลีเนาะงั้นเรามาแบบว่าแนะนำเนาะแนะนำแนะนำตัวเองเป็นภาษาเกาหลีกันหน่อยดีกว่าเอาแบบว่าน่ารักน่ารักเลยจัสมินก่อนเลย
อ่า เริ่มที่พี่จัสมินเลยค่ะ
안녕하세요. 저는 자스민입니다. 한국 이름은 유나예요. 안녕하세요.
แปลว่าอะไรคะแปลว่าอะไร
น่ารัก
แปลว่า สวัสดีค่ะ ชื่อจัสมินนะคะ แต่ว่าชื่อภาษาเกาหลีชื่อยูนาค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
อืม
ค่ะพี่ปลายฟ้าค่ะ
네, 안녕하세요. 저는 고등학교 이 학년ปลายฟ้า라고 하고요. 제 한국 이름은 윤아예요. ค่ะก็สวัสดีค่ะ เราชื่อปลายฟ้าค่ะ ตอนนี้อยู่ม ห้า ชื่อภาษาเกาหลีของเราคือยุนอาค่ะ
อ่าพี่ๆทั้งสองคนค่ะอันนี้คือเป็นความสงสัยส่วนตัวของโมกเลยเพราะว่าโมกเนี่ยมีน้องๆเนาะที่อยากจะเข้าซีนเกาหลีเยอะมากแล้วทุกคนก็จะมีแบบแรงบันดาลใจค่ะมาจากแบบไอดอลหรือว่าซีรีส์ต่างๆเลยอยากจะถามพี่ๆว่าแล้วแรงบันดาลใจของพี่ๆเนี่ยคืออะไรเหรอคะอยากจะถามจัสมินก่อนเลยค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ คือจัสมินอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่ ก็คือเป็นคนชอบตัวอักษรเกาหลี
ค่ะ
ชอบในตัวภาษาของเกาหลีเลยจริงๆ ก่อนที่จะเป็นติ่งก่อนที่จะเป็นอะไรเลยตั้งแต่ต้นค่ะ ก็เลยมีความสนใจในภาษาเกาหลีและอยากที่จะศึกษาเพิ่มเติมเพราะรู้สึกว่ามันแบบมันน่ารักอะมันเป็นภาษาที่แบบน่ารักมากนะคะ
อ่า อืม
แล้วก็เลยยิ่งในสมัยนี้อะเนาะเกาหลีมันค่อนข้างที่จะ mass ทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
ด้วย เคป๊อปด้วยซีรีส์ด้วยอะไรต่างๆ นานา ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเราเรียนเกาหลีอะมันก็ไม่เสียหายเนาะก็เลยสมัครโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามาค่ะ
อืมก็คือถือว่าจัสมินเนี่ยจะชอบในแบบตัวอักษรอะไรอย่างงี้เนาะมันแบบน่ารักเนาะมันแบบเออดูละมุนน่ะแล้วอย่างพี่ปลายฟ้าล่ะคะมีแรงบันดาลใจอะไรคะ
ค่ะก็เรารู้ตัวว่าเราชอบภาษาเนาะเราไม่อยากเรียนสายวิทย์แล้วก็เราอ่ะฟังเพลงเกาหลีมาตั้งแต่เด็กทำให้แบบเออเขาเรียกว่าสนใจในวัฒนธรรมเกาหลีใต้แล้วก็อย่างที่จัสมินพูดไปค่ะปัจจุบันวัฒนธรรมเกาหลีก็แบบแผ่
ค่ะ อ่า
mass ไปทั่วโลกเนาะก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราเรียนศิลป์เกาหลีเนี่ยน่าจะต่อยอดได้เยอะค่ะ
แมสแมส
อืมก็ถือว่าดีมากๆเลยที่พี่ๆเนี่ยสามารถนำสิ่งที่ชอบเนาะมาเป็นแรงบันดาลใจในการผลักดันตัวเองแล้วก็ทำให้สอบเข้ามาติดโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาของเราน้องๆก็สามารถนำเทคนิคของพี่ๆไปใช้ได้เนาะการหาสิ่งที่ชอบเพื่อผลักดันตัวเองให้ทำตามเป้าหมายค่ะค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้สอบแล้วเนาะก็เลยอยากจะให้พี่ๆเนี่ยเหมือนช่วยแชร์เทคนิคในการแบ่งเวลาในการเรียนที่โรงเรียนกับการอ่านหนังสือสอบเข้าหน่อยค่ะพี่ปลายฟ้ากันเลยค่ะ
ใช่
ค่ะก็ตอนมสามเนาะเราเรียนหนักมากๆเราเลิกเรียนแล้วก็ยังเรียนพิเศษอีกก็แบบทำให้แบบโอ้โหไม่ไหวแล้วแบบกลับบ้านมาก็เหนื่อยเราเลยพยายามตั้งใจเรียนเอ่อในห้องเรียนพิเศษมาก
อืม
ค่ะ
ขึ้นแล้วก็พยายามจดสรุปเพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราไม่ขยันอ่านหนังสือพยายามกลับมาทบทวนที่จดสรุปในห้องเรียนเนาะแล้วก็อย่างเราอ่ะเอาหนังสือโจทย์ไปไว้ที่โรงเรียนเลยเผื่อว่าถ้ามีเวลาแค่เล็กๆน้อยๆเนี่ยจะได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ค่ะ
อืม ค่ะ
อืมก็ถือว่าพี่ปลายฟ้าของเราเนี่ยก็มุ่งมั่นตั้งมั่นมากๆในการเตรียมตัวสอบเข้าค่ะแต่ว่าพี่ปลายฟ้าของเราเนี่ยก็ยังไม่ทิ้งในด้านของการเรียนที่โรงเรียนนะคะค่ะแล้วอย่างพี่จัสมินล่ะคะ
ใช่
อ่าของพี่นี่คือแบบ เป็นเทคนิคที่คนอื่นเขาไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นะคะ
อ่า
ยังไงคะ
ยังไงหรอ ก็คือจัสมินอ่ะจะทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับโรงเรียนที่โรงเรียนนะคะ
อืม
แต่ว่าพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บคือ shut off คือทำแต่
อืม
Triam Udom เลยค่ะ
อืม
มุ่งมั่นเพื่อที่จะเข้ามาในโรงเรียนเลยนะคะ ปกติจัสมินจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อวันในการเตรียมตัวค่ะ
ก็คือถือว่าจัสมินของเราเนี่ยจะแบบแบ่งเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนเลยเนาะว่าเวลาเนี้ยจะทำอะไรแล้วก็เวลาเนี้ยเราจะทำอะไรก็ถือว่าเป็นแบบอีกหนึ่งเทคนิคที่ดีมากๆเลยค่ะและพี่ๆทั้งสองคนค่ะตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะสอบแล้วเนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะสอบวันที่หกมีนาคมค่ะสำหรับน้องๆรุ่น
อืม
ที ยู แปดสี่ อยากจะถามพี่ๆสักนิดนึงสำหรับสายศิลป์เกาหลีของเราค่ะจัสมินค่ะว่าเราเนี่ยจะต้องมีแบบมีความรู้ภาษาเกาหลีไหมในการที่จะมาใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้าค่ะ
อยากจะบอกทุกคนนะคะที่ดูอยู่นะคะทางบ้านนะคะว่า
อ่า
ไม่ต้องมีพื้นฐานภาษาเกาหลีก็สมัครสอบเข้าได้ค่ะ เพราะว่าศิลป์เกาหลีนะคะ คือสอบแค่ สาม วิชาค่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็สังคมค่ะ
อืมก็คือถือว่าสอบเหมือนแบบว่ากับสายศิลป์ภาษาอื่นๆเลยเนาะแล้วพี่ปลายฟ้าค่ะถ้าเราแบบสอบติดเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะต้องแบบมีพื้นฐานเกาหลีมาก่อนไหมถ้าน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีพื้นฐานเกาหลีเลยจะเรียนตามเพื่อนๆทันไหมคะ
ค่ะก็ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ คุณครูจะเริ่มสอนตั้งแต่อักษรสระตั้งแต่วันแรกที่เปิดเทอมเลยค่ะ ก็ถ้าไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ
อืมก็ยืนยันอีกเสียงเลยเนาะว่าคือคุณครูเนี่ยน่ารักมากๆเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยกังวลว่าจะเออเรียนตามเพื่อนไม่ทันเนี่ยบอกเลยว่า
ใช่
หายห่วงสบายใจได้เลยก็อย่าลืมมาเข้าสายศิลป์เกาหลีนะค่ะแล้วก็คือสายศิลป์เกาหลีของเราอะค่ะพี่ๆหนึ่งปีเนี่ยรับนักเรียนเพียงแค่สี่สิบคนเท่านั้นค่ะเลยอยากจะถามว่าพี่ๆเนี่ยมีกดดันตัวเองบ้างไหมคะแล้วก็มีวิธีการกำจัดความกดดันยังไงบ้างคะพี่จัสมินค่ะ
อ่า
สารภาพเลยคืออัตราส่วนมันแข่งขันสูงมากๆ
อ่
ถ้าเทียบกับ
ค่ะ
า
สายอื่นๆใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึกว่าแน่นอนค่ะว่าต้องมีแรงกดดัน มันเป็นเรื่องปกติอะเนาะของสำหรับทุก
เนาะ ใช่
ค่ะ
คน ก็รู้สึกว่าตัวเองจัดการกับแรงกดดันยังไง ก็จัสมินส่วนตัวเป็นคนที่ถ้ากดดันแล้วอะจะเอาตัวเองออกจากทุกอย่างเลยสมมุติเครียดอยู่ทำโจทย์อยู่แล้วแบบเบื่อแล้วเครียดแล้ว
อืม
ก็จะเอาตัวเองออกไปเลย ไปดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงอะไรอย่างงี้คือให้ตัวเองผ่อนคลายแล้วมีไฟ
อืม
เสร็จแล้วพอได้แล้วก็กลับมาแล้วก็มาทวีโจทย์ต่อค่ะ
อืมพี่จัสมินก็แนะนำเนาะว่าให้น้องๆเนี่ยเหมือนกับว่ามุ่งมั่นในการเตรียมตัวสอบเข้าแต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหนื่อยหรือไม่ไหวแล้วก็อาจจะทำในสิ่งที่ชอบเนาะเพื่อเป็น่
ใช
แบบว่าแรงบันดาลใจแล้วก็ให้รางให้รางวัลตัวเองในการที่จะทำตามเป้าหมายต่อไปค่ะและอย่างพี่ปลายฟ้าล่ะคะมีเทคนิคการกำจัดความกดดันยังไงที่อยากจะแชร์ให้น้องๆคะ
ค่ะจริงๆแล้วตอนช่วงแรกอะเราไม่ได้รู้สึกกดดันเท่าไหร่เลยแต่ว่าหลังจากที่ได้ไป Triam Udom เอ่อ Open House ของปีที่แล้วมาเนี่ยก็เห็นว่ามีคนอยากเข้าศิลป์เกาหลีเยอะมากๆทำให้แบบโอ้
อืม
my god ถ้าเราไม่ติดจะเป็นยังไงเพราะว่าเราอะอยากเรียนภาษาเกาหลีมากๆเลย
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เลยกลับบ้านมาแล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องตั้งใจให้มากขึ้นต้องทำโจทย์มากขึ้นต้องขยันมากขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราแบบพยายามเต็มที่แล้วอ่านมามากมากๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราผ่อนคลายในห้องสอบมากขึ้นค่ะ
อ่า ค่ะ อืมก็คือแบบใส่ให้สุดเนาะเราจะได้แบบไม่ต้องมาผิดหวังทีหลังค่ะแล้วริต้ารู้เปล่าว่าถึงพี่ๆสองคนจะดูแบบกดดันขนาดนี้แต่สอบได้อันดับที่ดีมากๆทั้งคู่เลืย
อ ม
สอบได้อันดับเป็นเลขตัวเดียวทั้งคู่เลยเลยอยากจะให้พี่ๆเนี่ยช่วยแชร์เทคนิคละกันค่ะเป็นเหมือนแบบ top secret เนาะว่าทำยังไงถึงจะสอบได้อันดับที่ดีขนาดนี้เริ่มจากพี่ปลายฟ้าเลยค่ะ
อ่า
ค่ะก็เราอะพยายามมุ่งไปในวิชาที่เรามั่นใจซึ่งก็คือวิชาภาษาอังกฤษเนาะแบบ
ค่ะ อ่า
อืม
พยายามอ่านเยอะๆฝึกทำโจทย์ให้แบบเออรู้เนี่ยหมดว่ารู้หมดรู้หมดเลยว่ามันจะออกอะไรบ้างแล้วก็ทำให้เรามั่นใจว่าเราจะได้คะแนนตรง
ค่ะ
part อังกฤษเยอะที่สุดเนาะแล้วก็ส่วนสองวิชาที่เหลือเนี่ยก็พยายามเก็บเนื้อหาให้ครอบคลุมมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะก็ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้ทิ้งสักวิชาเนาะแล้วก็พยายามเก็บในส่วนที่มั่นใจ
อ่าก็คือเก็บในส่วนที่มั่นใจจะได้แบบว่าลุยไปเลยเนาะไปดึงคะแนนจากตรงนั้นมาแต่ว่าวิชาที่เหลือเนี่ยก็ห้ามทิ้งเลยใช่ไหมคะแล้วจัสมินล่ะคะมีเทคนิคอะไรอยากแชร์น้องๆบ้าง
อืม
ก็ อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้นะคะ ภาษาอังกฤษอ่ะมันตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึกว่าน้องๆอ่ะควรจะพยายามเก็บภาษาอังกฤษให้ได้เยอะๆ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีอัตราส่วนสูงมากๆเลยนะคะถ้าเทียบกับอย่างอื่น
ใช่
เลยรู้สึกควรเก็บเนื้อหาแบบอาจจะพวก gerunds infinitives พวก tenses เอาให้แม่นนะคะ และความยากของข้อสอบของ Triamudom อ่ะมันยากตรงที่ มันต้องใช้กฎต่างๆของ grammar แล้วก็ vocab อะแล้วเอามากระจายในทุก
อ๋อก็คือหลาย
อ่า
ส่วนของข้อสอบเลยใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าทุกคนต้องเตรียมตัวมาดีๆนะคะ
อ๋อ
แล้วก็รู้กฎแล้วก็รู้ทักษะต่างๆทำให้เราสามารถวิเคราะห์แล้วก็ทำโจทย์ได้ค่ะ
อืม โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการ balance คะแนนของพี่ๆนะคะ ก็น้องๆก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็ไม่อยากที่จะให้น้องๆเนี่ยทิ้งสักวิชา เพราะว่าแต่ละวิชาเนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยเนาะโมกอย่างภาษาอังกฤษภาษาไทยสังคมเนี่ยสามารถตัดเลยว่าเราเนี่ยจะติดหรือไม่ติดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ค่ะอยากจะถามหน่อยค่ะว่า คือเหมือนรู้สึกว่าน้องๆคงอยากจะรู้กันเลยเพราะใกล้สอบแล้วค่ะ
อ่ายังไงคะ
ก็เลยอยากจะให้พี่ๆเนี่ยช่วยรีวิวข้อสอบในแต่ละวิชาให้น้องๆหน่อยค่ะ แล้วก็อยากจะให้แนะนำหน่อยว่าแต่ละวิชาควรเก็บเนื้อหาตรงไหนเป็นพิเศษคะ พี่จัสมินก่อนเลยค่ะ
อ่าโอเค พี่กับพี่ปลายฟ้าแบ่งมาแล้วนะคะ พี่จะพูดเกี่ยวกับวิชาภาษา
ค่ะ
อ่
อังกฤษนะคะ น้องๆทุก
ค่ะ
า
คน วิชาภาษาอังกฤษนั้นอ่ะคืออย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะคือกฎของ
ค่ะ
grammar ต่างๆ แล้วก็คำศัพท์ สำคัญมากๆนะคะ คือห้ามทิ้งเป็นแบบเด็ดขาดเลย ถ้าทิ้งคือตายนะคะทุกคน ดังนั้นอ่ะควรที่จะรู้และแม่นหลักการ เราจะได้ประยุกต์ใช้สำหรับเมื่อโจทย์มันให้อะไรเรามาแล้วก็ทำได้หมดค่ะ ก็ไปฝึกมาเยอะๆนะคะ โดยเฉพาะพวก tenses gerunds infinitives อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะ
อืมก็นี่ก็เป็นเทคนิคเนาะในด้านของภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็อ่ะพี่จัสมินเนี่ยพูดถึงภาษาอังกฤษแล้วงั้นพี่ปลายฟ้าช่วยแนะนำในส่วนของสังคมแล้วก็ภาษาไทยให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างภาษาไทยนะคะอย่างที่เราเคยสอบมาเราจะรู้สึกว่าออกหลักภาษาค่อนข้างเยอะเนาะแบบจะออกพวกคำเนี่ยแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เยอะมากพวกคำผส่มคำราชาศัพท์คำภาษาต่างประเทศแต่ว่าเราไม่มีทางจำได้หมดก็เลยพยายามจับหลักการว่าเออคำตรงนี้มันมี
ใช
point แบบไหนเราจะได้พยายามแบ่งประเภทให้ได้ในข้อสอบเนาะแล้วก็พวก part วรรณคดีเนี่ยเราก็จะเน้นจำเป็นพวกลักเอ่อลักษณะคำประพันธ์กับโวหารภาพพจน์เพราะว่าเรารู้สึกว่าน่าจะออกเยอะค่ะ
ค่ะ อ่าแล้วอย่าง
แล้วก็ อย่างภาษาเอออย่างวิชา
สังคม
สังคมค่ะ
สังคมเนาะก็อย่างที่รู้กันว่าวิชาสังคมของโรงเรียน Triam Udom เนี่ยจะออกวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะเลยแล้วเนื้อหาเนี่ยมันกว้างมากๆเทคนิคของเราก็คือการแต่งเพลงหรือว่าแต่งกลอนเพราะว่าจะทำให้เราแบบนึกขึ้นมาได้เนาะในห้องสอบแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเป็นที่ตัวเองแต่งเองเนี่ยก็จะจำได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ อืมเพราะว่าแบบสังคมเรานี่คือออกแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเทคนิคการแต่งเพลงหรือว่าแต่งกลอนของพี่ปลายฟ้าเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ค่ะทีนี้พี่ๆค่ะเราแบบขเถิบมาละกันถือว่าตัดภาพมาตอนที่เราเข้ามาเป็นนักเรียนศิลป์เกาหลีที่ Triam Udom แล้วค่ะ อยากจะถามพี่ๆสักนิดนึงว่าให้แบบช่วยรีวิวหลักสูตรของศิลป์เกาหลีหน่อยได้ไหมคะว่าสำหรับม สี่ แล้วก็ม ห้าเนี่ยมีความเข้มข้นยังไงบ้างอ่ะเริ่มที่ม สี่ เลยค่ะ
อ่าก่อนอื่นเลยม สี่ นะคะคือเนื้อหาเข้มข้นแบบเจาะลึกมากแต่ก็ยังมีพื้นฐานนะคะอย่างเข้ามาใหม่ๆแล้วอ่ะเราก็จะมีการปูอักษรแบบวิธีอ่านอะไรอย่างนี้แบบชิวๆก่อนเสร็จแล้วก็จะค่อยๆขยับมาไวยากรณ์แล้วก็วิธีการสร้างประโยคอะไรอย่างนี้ลักษณะต่างๆแต่ว่าอยากจะบอกว่าหลักสูตรของศิลป์เกาหลีที่เนี่ยค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียวถ้าเทียบเท่ากับถ้าไปเรียนเอกเกาหลีที่มหาลัยเลยนะคะทุกคนก็ถือว่าเข้มข้นมากๆ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือเข้มข้นแต่น้องๆไม่ต้องกลัวเพราะว่าซอนเซงนิมของเราเนาะพี่ๆซอนเซงนิมเนี่ยก็คือจะแบบปูพื้นฐานมาให้เลยไม่ใช่แบบว่าอัดๆๆอย่างเงี้ยน้องๆเนี่ย่หายห่วงได้เลยค่ะแล้วมห้าล่ะคะพี่ปลายฟ้ามีความเข้มข้นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ใช
ค่ะก็แน่นอนว่าม ห้า ต้องเข้มข้นขึ้นมากๆเลยนะคะเราจะได้เรียนพวกคำศัพท์เฉพาะทางมากขึ้นเรียนคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันทำให้เอ่อสนทนากับคนเกาหลีได้คล่องมากขึ้นแล้วก็อย่างในบทเรียนเนี่ยจะมีการแทรกวัฒนธรรมเกาหลีขึ้นมากกว่าตอนม
ค่ะ อ่า
สี่ ทำให้แทบจะพูดได้เลยว่าเออเนี่ยถ้าไปอยู่ที่เกาหลีก็พอใช้ชีวิตได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ความเข้มข้นของมันเนี่ยสามารถเทียบเท่าได้กับ โทปิกระดับสามจากทั้งหมดหกระดับเลยค่ะ
อืม
อืม
โอ้โหก็ถือว่าสายศิลป์เกาหลีของเราเนี่ยก็เรียนเกาหลีกันอย่างเข้มข้นเลยถ้าน้องคนไหนเนี่ยอยากจะเรียนภาษาเกาหลีเนี่ยก็ต้องมาแบบว่าอยู่
ใช่
Triam Udom สายศิลป์เกาหลีแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะเราเมื่อกี้เนี่ยพี่ปลายฟ้าก็พูดถึงเรื่องการสอบ
อ่า
โทปิกนะก็เลยอยากจะให้พี่ปลายฟ้าช่วยรีวิวหน่อยค่ะว่าการสอบ โทปิกคืออะไรคะแล้วคุณครูในสายศิลป์เกาหลีเนี่ยช่วยติว โทปิกแบบเข้มข้นเลยไหมคะ
ค่ะก็การสอบ โทปิกหรือว่าการสอบวัดระดับภาษาเกาหลีนะคะจะจัดขึ้นทุกๆปีแล้วก็อย่างตอนม
ค่ะ
สี่ เนี่ยคุณครูจะมีการช่วยสมัครให้เพราะว่าเราสอบครั้งแรกเนาะอาจจะยังไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงตรงไหน
ค่ะ
แล้วก็ TOPIK เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ระดับก็คือ TOPIK หนึ่งกับ TOPIK สอง TOPIK หนึ่งจะมี สอง part ก็คือ part อ่านกับ part ฟังค่ะ จะเป็นคำศัพท์ใช้ในชีวิตประจำวันคำศัพท์เบื้องต้นเนาะเนื้อหาที่เรียนในม สี่ ค่อนข้างเพียงพอกับการสอบ TOPIK หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ส่วน TOPIK สองเนี่ยจะยากขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเทียบกับ TOPIK หนึ่งจะมี part เขียนเพิ่มขึ้นมาทำให้เราต้องรู้มีคำคำศัพท์มากๆ แล้วก็ต้องรู้วัฒนธรรมเกาหลีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าทุกคนก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยจะมีการเชิญวิทยากรจากภายนอกเพื่อมาติวก่อนจะสอบเนาะจะแบบติวพวกไวยากรณ์ที่สำคัญคำศัพท์ที่มักออกบ่อยๆพวกนี้ค่ะ
อ่า คือซอนเซงนิมเราเนี่ยเอาใจใส่มากๆเลยเพราะ
ใช่
ใช่
ว่าการสอบวัดระดับภาษาเกาหลี TOPIK เนี่ยก็สำคัญกับนักเรียนในศิลป์เกาหลีมากๆเลยเนาะแล้วจัสมินค่ะซอนเซงนิมเราแบบว่าเอาใจใส่แล้วก็มีหลักสูตรที่เข้มข้นขนาดนี้อยากจะถามจัสมินนิดนึงว่าตั้งแต่จัสมินเข้ามาเป็นนักเรียนศิลป์เกาหลีที่ Triamudom ค่ะภาษาเกาหลีของจัสมินเนี่ยเป็นยังไงบ้างก้าวกระโดดแบบตอนนี้คุยกับ native ได้หรือยังคะเนี่ย
ก็ สารภาพกันตรงๆเลยนะคะว่าตอนเข้ามาใหม่ๆคือ zero เลยค่ะแบบศูนย์แบบจริงจังมากไม่รู้อะไรเลยแค่안녕하세요ก็คือบุญแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ตั้งแต่เข้ามารู้สึกว่าได้เรียนเรื่องคำศัพท์เรื่องไวยากรณ์การสร้างประโยคพื้นฐานคือตอนนี้ก็ conversation แบบพื้นๆได้แล้วนอกจากนี้ทักษะการอ่านตอนแรกคือแบบเต่ายังแซงเราเลยอะค่ะตอนนี้
อ่า ขนาดนั้นเลย
แต่ตอนนี้นะคะก็คืออ่านทันคาราโอเกะแล้วก็คืออ่านตามซีรีส์อะไรอย่างนี้พอทันแล้วค่ะ
อ๋อ
โหก็ถือว่าภาษาเกาหลีของพี่จัสมินเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมากๆเลยเนาะอย่างซอนเซงนิมใช่ไหมคะก็คือแบบช่วยสอนดีมากๆเลยค่ะค่ะแล้วก็พี่ปลายฟ้าค่ะก็รู้สึกว่าพี่ปลายฟ้าเนี่ยเก่งภาษาเกาหลีมากๆเลยอยากจะถามนิดนึงค่ะว่าจบสายศิลป์เกาหลีเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดในด้านอาชีพอะไรในด้านไหนบ้างคะอยากจะให้รีวิวหน่อยค่ะ
อ๋อซอนเซงนิม ใช่
ค่ะก็เรารู้สึกว่าภาษาเกาหลีเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้ทุกๆด้านเลยนะคะเพราะว่าเหมือนการเรียนพื้นการเรียนภาษาเนี่ยมันเป็นขั้นพื้นฐานเราสามารถเรียนภาษาเกาหลีในเอ่อระดับมัธยมแล้วค่อยไปต่อยอดในมมหาลัยก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วพี่ปลายฟ้าเนี่ยสนใจอยากจะแบบทำอาชีพอะไรคะเกี่ยวกับเกาหลีเลยหรือเปล่า
อืมถ้าถามเราแล้วเราคิดว่าเราน่าจะทำงานเกี่ยวกับภาษาเกาหลีต่อไปเนาะเพราะว่าเออเราก็ชอบมากๆแล้วก็งานที่เราอยากจะลองทำดูสักครั้งเนี่ยก็คือการเป็นล่ามเฉพาะทางค่ะเช่นล่ามในศาลหรือว่าล่ามในโรงพยาบาลแบบนี้ก็จะต้องเรียนรู้เยอะมากๆเลยเนาะแล้วก็จะต้องแบบรู้คำศัพท์เฉพาะทางเยอะๆทำให้เรารู้สึกว่าเป็นอาชีพที่น่าท้าทายมากๆเลยค่ะ
อืม อืม
ค่ะก็ถือว่าจบสายศิลป์เกาหลีของเราไปเนี่ยทำอาชีพได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ
ใช่
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะให้เหมือนรีวิวสายเกาหลีสักนิดนึงค่ะก็เลยอยากจะถามค่ะว่าอะไรคะคือสิ่งที่รู้สึกคิดไม่ผิดเลยค่ะที่เข้าสายศิลป์เกาหลีค่ะ
อ่า ขายของกันสักนิดนึงให้น้องๆที่กำลังดูไลฟ์ของเราอยู่อ่ะเริ่มที่จัสมินม
อ่า
สี่เลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าเข้ามาได้ปีนี้อ่ะรุ่นเราอ่ะปกติอะมันจะมีกิจกรรมเยอะมากใช่ไหมเวลาเข้าม
ค่ะ
สี่ อ่ะแต่ว่ารุ่นเราคือรุ่นโควิดนะคะก็เลยแบบกิจกรรมอาจจะลดลงบ้างนิดนึงแต่
อ่าเสียดายเนาะ
รู้สึกว่าตั้งแต่เข้าศิลป์เกาหลีมานะคะ นอกจากภาษาเกาหลีเราเนี่ยคือจะเข้มข้นแบบสุดๆไปแล้วอะ่ะ
ค่ะ
ยังมีความรู้สึกว่าการเข้ามาใน Triamudom อ่ะได้สอนจัสมินเยอะมากเกี่ยวกับแบบการใช้ชีวิตว่าแบบ
อืม
เออด้วยความที่คนมันหลากหลายอะเนาะแบบคนมันเยอะมากก็รู้สึกว่าทำให้เราได้เหมือนพัฒนาตัวเองเรียนรู้ตัวเองมากขึ้น
ค่ะ อ่า
พร้อมๆไปกับภาษาเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างพี่ปลายฟ้าล่ะคะ
ค่ะก็พอเราเข้าศิลป์เกาหลีมาเนี่ยทำให้เราได้เรียนเป็นระบบมากขึ้นได้เรียนจริงจังมากขึ้นแล้วก็อย่างปีที่แล้วก่อนที่จะมีโควิดเนาะเราก็ได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศเกาหลีมาได้แบบไปเรียนในโรงเรียนเกาหลีไปนอนที่บ้านเพื่อน
ค่ะ โอ้ โอ้โห
buddy เกาหลีอย่างนี้แล้วก็ได้ไปเที่ยวกับคุณครูกับเพื่อนๆทำให้แบบหลังจากกลับมาจากเกาหลีเนี่ยมีแบบบรรยากาศในห้องเรียนสนุกสนานมากขึ้นเพราะว่าสนิทกันมากขึ้นเนาะทำให้เอ่อเป็นการเปิดประสบการณ์มากๆแล้วก็ถ้าเราไม่ได้เข้าศิลป์เกาหลีของ
อืม ค่ะ อืม
Triamudom มาเนี่ยคงไม่ได้มีประสบการณ์แบบนี้ค่ะ
อืมแล้วที่เมื่อกี้ขอถามนิดนึงค่ะสนใจสนใจที่บอกว่าสายศิลป์เกาหลีเนี่ยจะได้ไปเหมือนไปแลกเปลี่ยนอันนี้ด้วยอันนี้เป็นโครงการของทางโรงเรียนกับศิลป์เกาหลีหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็ทางศิลป์เกาหลี
อ๋อ
Triamudom นะคะมีการเอ่อประสานงานกับโรงเรียนชุงกยองของเกาหลีค่ะทำให้มีการแลกเปลี่ยนมาในทุกๆปีตั้งแต่รุ่นหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
โอ้โหก็ถือว่าสายศิลป์เกาหลีของเราเนี่ยโอ้โหไม่ผิดหวังเลยที่จะเข้ามาสายศิลป์เกาหลีก็อย่าลืมแบบเข้าสายศิลป์เกาหลีกันนะคะ
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากๆเลยเนาะที่มาแบบแชร์ประสบการณ์มาเมาท์มอยกับพวกเราแต่ว่าก่อนจะจากกันไปเราอยากจะให้พี่ๆเนี่ยช่วยให้กำลังใจน้องๆเป็นภาษาเกาหลีกันสักนิดนึงเดี๋ยวโมกับริต้าเนี่ยจะพูดภาษาไทยเนาะแล้วก็ให้จัสมินกับพี่ปลายฟ้าพูดเป็นภาษาเกาหลีค่ะ
ค่ะพี่ปลายฟ้าพี่จัสมินพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
อ่า พี่จัสมินสู้ๆ
힘내 요
อ่าโอ้โหน่ารัก
อ๋อ ฮิมเนโยเนาะอ่าแล้วอย่างพี่ปลายฟ้าล่ะคะคำว่าเธอทำได้
ค่ะก็ 할 수 있다
อะไรนะคะ
할 수 있다
ให้ชีวิตาอ่าแล้วก็ให้กำลังใจภาษาเกาหลีไปแล้วเดี๋ยวทีนี้ให้กำลังใจเป็นภาษาไทยสักนิดนึงสำหรับน้องๆที่กำลังดูไลฟ์อยู่ค่ะพี่จัสมิน
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องๆทุกคนพี่เข้าใจว่าน้องๆอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันท้อมันอะไรก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมนึกถึงเป้าหมายนะคะ และอย่าลืมนึกว่าถ้าสมมุติว่าเราทำได้แล้วอะเราจะภูมิใจขนาดไหนค่ะ
อืม
สู้ๆค่ะ
ค่ะ
ฝากช่องทางการติดตามสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
อ่าช่องตามพี่จัสมินนะคะ ไปที่ IG นะคะ at english with jm นะคะ แบบเป็นภาษาอังกฤษต่อกันเลย ไม่มี space ไม่มี underscore ใด
อืม โอเค
ๆ นะคะ
ค่ะพี่ปลายฟ้าค่ะ
ค่ะก็อีกไม่ถึงหนึ่งเดือนก็จะถึงวันสอบแล้วก็อยากให้ทุกคนสู้ๆทำให้เต็มที่อย่างที่เราบอกไปเนาะว่าถ้าเราผ่อนคลายแล้วเนี่ยเราเออแล้วถ้าเราทำเต็มที่เราก็จะผ่อนคลายในห้องสอบมากขึ้นแล้วก็อย่าลืมดูแลร่างกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะช่องทางการติดตามสักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับภาษาเกาหลีหรือว่า Triamudom นะคะสามารถทักมาถามเราได้เราได้ที่ IG p r y f a h p ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็ความสนุกความปังของเราในวันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
อืมค่ะ ยังไงคะริต้า
ในช่วงต่อไปเนี่ยโอ้โหยังมีความสนุกมากมายเลย
อ่า
รายการต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการจากนักเรียนกลุ่ม เอ ไอ ซี ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรสำคัญของโรงเรียนมากๆเลยค่ะ
ค่ะและหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นวิดีโอจากชมรมภาษาอังกฤษเตรียม เอ็ม ยู เอ็น ค่ะ
ค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นการสัมภาษณ์รุ่นพี่จากสายการเรียนศิลป์สเปน ก็บอกเลยว่าว่าที่ ที ยู แปดสี่แปดห้าพลาดไม่ได้ต้องแบบดูไลฟ์ของเราเลยค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็สำหรับน้องๆ คนไหนเนาะที่แบบเอ้ยติดใจสำเนียงเกาหลีของพี่ๆ หรือว่าอาจจะมีบางจุดค่ะที่อาจจะฟังไลฟ์ของเราไม่ทันเนี่ยก็สามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะ ที่เว็บไซต์ openhouse dot triamudom dot ac dot th ค่ะ
ค่ะ ซึ่งในเว็บไซต์ของเรานะคะ ก็มีคลิปบทความจากรุ่นพี่สายการเรียนและก็ชมรมต่างๆ อีกทั้งยังมีการแจกปฏิทินด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเข้าเว็บเดียวเนี่ยครบจบทุกอย่างกันเลยทีเดียว แล้วก็ริต้าเราเนี่ยก็ทั้ง สี่ คนอยู่กับน้องๆ มาก็นานพอสมควรแล้วเชื่อว่าตอนนี้น้องๆ บางคนอาจจะอยากแบบแคปหน้าจอถ่าย IG Story เก็บไว้เป็นความทรงจำเดี๋ยวเรามาแบบเก๊กท่าให้น้องๆกันสักนิดนึงไหมคะ
พูดขนาดนี้แล้วเนี่ยพี่ไฟพี่ปลายฟ้าต้องนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง แล้วค่ะ เป็นภาษาเกาหลีหน่อยแบบ
ภาษาเกาหลีสัก
หัว
ได
หน่อย
ท่ากันนิด้นึง
하나, 둘, 셋. เย
โอเค
้
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ รู้สึกแบบอยู่กับสายเออรุ่นพี่จากสายศิลป์เกาหลีรู้สึกแบบมีความน่ารักตะมูตะมิขึ้นแบบร้อยเท่าเลยอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ถ้าน้องน่ะอยากจะรู้ว่าเออความสนุกสนานที่พี่ๆเล่าเกี่ยวกับศิลป์เกาหลีเนี่ยเรื่องจริงไหมก็ต้องเลือกเข้าเรียนสายศิลป์เกาหลีที่ Triamudom นะคะ
ใช่เลยค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้น้องๆเนี่ยสู้ๆเนาะแล้วก็
ใช่
พี่ๆทั้ง สี่ คนเลยเนี่ยรอเจอน้องๆที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ ค่ะถ้าเมื่อกี้เนี่ยใครอยากจะแท็ก story ก็สามารถแท็กมาที่ IG เราได้ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยเนี่ยก็ทัก IG เรามาได้นะคะ ที่ IG สวิตาลิต้า S A W I T T A R I T A ค่ะ
และโมงนะคะ at r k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  k พวกเราทั้ง สี่ คนต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ